มาชวนมาดึกๆอะ
มาประมาณเย็นๆแต่เก็บตามมาแต่ของหนูจะมามืดหน่อย ประมาณสี่สามสี่ทุ่มเนาะประมาณนี้
เฮ้ยเฮ้ยกี้ประมาณสี่ทุ่ม
ที่
เข้าใจอย่างเงี้ยอันนี้แยกไปอย่างเงี้ยอันนี้แยก
มาเรียกเก็บ
ถ้ารู้ป้ารู้เข้ามารู้ไหม
ส่วนเลย อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้คือไม่ได้
รู้
ไม่ได้ทวงถามอะไรเพราะอยู่ในตลาดเจอหน้ากันทุกวัน
พอเราเก็บไปพักนึง นอนเฝ้าถึงเช้ายันมืด
ก็ไปขึ้นนี่ต้องเปิดศูนย์ใช่ไหม
หลายเจ้ามาเช้าเช้ายันมืดเช้ายันมืด
อ๋อ ถึงสิบโมงอ๋อโอเค
น้ำก็ต้มสองขวด
บางครั้งยก ยกของ
หลับไป
อ่า
บางครั้งยกของไปกลัว
โอเคครับครับขอบคุณครับ
หนูแจ้ง รู้ว่าหนูขึ้นศูนย์ดำรงธรรม
อืม
เขาก็เอาของมาคืน
อ่าอ่าอ๋อมันขนเลย
แต่เขาก็ยังบอกว่าอันที่ส่งไปแล้วอ่ะเขาขอเป็นดอก
แต่เอาของไป
ว่างี้ แล้วเขาให้หนูส่งต้นใหม่
อืม
เก้าพัน
อืม
แต่หนูส่งไปได้ห้าพันกว่าบาทแล้วตอนนี้แล้วหนูก็หลบมาหกพันแล้ว
อืมอืมอืม
แต่ก่อนเคยนั่งหน้าบ้านกินข้าวทะเลาะกันเฮฮา หลังๆมาเราก็รู้ว่าเราผิดเราไปกู้เขา
อืม
เพราะว่ามันไม่มีตังค์
อืม
เรื่องคนที่
เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวก็ลงทะเบียนลงอะไรไปแล้วก็เดี๋ยวให้คนเข้าไปดู
ถามมาถามที่ไม่กล้ามาทำร้ายเราแล้ว
อ่า
ก็เจรจาดี
ไม่ปกติเวลาคืนนี่มันมีจดอะไรไหม
อะไรนะคะ
เวลาคืนเงินเขาอะ
มีค่ะ
โอเคเป็นอ๋อ
ให้เขาลง
แต่ก่อนเห็นมาเก็บแต่ดอก
ลงก็ลงไปแบบ
แต่ก่อนก็เก็บไปดอกไม่
ไม่ได้จด
อ่า
ได้จดแต่หลังๆมา ขอเขาคืนต้นเขาหนูก็เลยให้เขาลงเพราะว่าการพลาด
อ่าเดี๋ยว
กลัวเขาจะบอกว่าหนูว่าพวกหนูจดเอง
เขาบอกไม่ได้ เออให้เขาลง
ใช่
ชุดแรกมีจดตลอดชุดหลังนี่มีมีทุกชื่อเลยวันนี้นายนี้มาเก็บวันนี้นายนี้มาเก็บจะเปลี่ยนคนละชื่อเจ้าของมาก็อีกชื่อ แต่เดี๋ยวนี้เจ้าของไม่มาเลยนะ
เหรอ
ไม่ค่อยมาให้แต่ลูกน้องมา
เดี๋ยวนี้หนูให้ห้าสิบบาทเขาก็เอา ตั้งแต่เขา
อ่า
เขาไม่โวยวาย
เขาคงไม่ไม่นั่น ไม่อะไร คนคนที่ให้กู้เจ้าของเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน ชลบุรีหรือพอรู้
บ้านเขาอยู่สระบุรีแต่เขามาเช่าบ้านอยู่เขาไม่ยอมบอกแต่เขาบอกเขาอยู่ท่าตูมเขาว่างี้เขาอยู่หมู่บ้านท่าตูมเขาว่างี้
อ่า แล้วคนที่อื่นเขามาปล่อยแถวนี้
ใช่
แล้วก็ให้ลูกน้องมาทวง
ใช่
แล้วเวลาเราโอนเวลาเราเอาเงินเนี่ยเอาเงินจากไหน สมมติเรากู้
กู้กับลูกพี่
เอาเงิน ลูกพี่แต่ลูกน้องมาเก็บ
อ๋อกู้กับลูกพี่เขา เป็นลูกพี่เขาเป็นคนจ่ายเขามาเองแสดงว่าเรา
จ้ะ
ใช่
ก็พอรู้จัก
ใช่รู้
โทรโทรตามเสาไฟเนี่ยนะแล้วก็เขามาให้หรือไง
โทรก็ไปให้ที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
โทรตามใบปลิว
อ๋อโทรตามไปปลิวก็ขี่รถมาให้เลย
ใช่เขากลัวลูกน้องเขาเขากลัวลูกน้อง
เขามาทำสัญญา
เออมาทำงั้นมาใส่ความ
ไม่มาให้ถึงบ้านเลยใช่ไหม เอาเงินมาส่งพร้อมกับให้เราเขียนสัญญาเซ็นปั๊บปั๊บปั๊บ
มาเขียนสัญญาเขาก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปขอบัตรประชาชนอะไรเงี้ยเบอร์โทร
เอาบัตรประชาชนอย่างเดียว
อืม เข้ามาดูหน้าระบบแป๊บ
สามารถอ่า
ยายบอกยายไม่เข้าใจ
ประมาณ
ป้าไม่เข้าใจเลย
เจ็ดแปดคนนะครับ
เจ็ดแปดคนนะคะ
เขียนดิ
นะ
เอาลงไป
ไม่เห็นยืมแม่หน่อย
คืออ่าผมก็มีไอดีผมก็ว่าจะเอาตัวไอดีเขาว่า login แล้วก็ดำเนินการ กรอกให้เขาแต่ตอนนี้กรอบตอนนั้นคือเป็นเหมือน demo ที่ว่าจะได้
อยากทราบสาเหตุการเป็นหนี้เป็นหนี้เพราะอะไรคะ
แต่ว่าอีกตัวนึงเป็นงาน
มันนี่ก็
ตัวเจ้าของราชาเนี่ย
ก็มันไม่มีค่ะ
ตัวเนี้ยมันเป็น
ไม่มีเงินจะใช้
ก็เลยต้องไปกู้
ขายของไม่ดีเป็นหนี้
ขายของก็ขายไม่ด
ขายของขาย
ี
ค่ะ
ของไม่ค่อยดีเลย
ใช่
อ๋อเป็นแม่ค้านะคะ
ใช่
จ้าเป็น
ค่ะ
แม่ค้าไปหมดเลยอ่ะ
แม่ค้า
คนละ
ขายของไม่ดีเป็นหนี้เขาถ้า
อันนี้เขียนอะไร
ถ้ามีก็คงไม่กู้ไม่ยืมหรอก
อืมค่ะค่ะ
อันนี้เขียนอะไร
ก็เป็นคนที่เป็นคนส่งมา
แล้วเคยถูกทำร้ายไหมคะ
ทะเบียนอะผมไม่แน่ใจ
ไม่ค่ะ
ไม่เคยค่ะ
ว่ามัน
เออ
แต่เคยถูก
แต่ว่าตอนตอนนั้นคือไอ้
ข่มขู่
ธนาคารเนี้ยคือ
ไม่เคยข่มขู่นะคะ
ชื่อผม
ใช่
แต่ถูกข่มขู่อย่างเดียว
เป็นชื่อผมได้อยู่
ค่ะ
ที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่
เป็นหนี้กันเยอะไหมคะ
เยอะอยู่
เยอะ
อืม และอยากจะให้รัฐบาลช่วยอะไรไหมคะเนี่ย
ก็ช่วยปลดหนี้นอกระบบนี่แหละค่ะ
อืมอยากให้รัฐบาลช่วยนะ
จะได้ลืมตาอ้าปากได้สักที
อืม ค่ะแล้วอยากได้เงินหมื่นหนึ่งไหมเนี่ย
เงินหมื่น
ไม่พอ
ไม่อยากได้เหมือนกันหรอ อยากได้เหมือนกันล่ะค่ะ
ค่ะเป็นหนี้เป็นหนี้เยอะไหมเป็นหนี้เยอะไหมกันเยอะไหมคะ
เป็นหนี้เยอะอยู่
ประมาณเท่าไหร่คะ
เป็นแสนนะ
ของเอเป็น
ของเอฟเป็นแต่
แสนเป็นแสน
แสนเลยคะของคุณพี่เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณแสนแสนกว่า
อ๋อ เอาเงินมาทำอะไรคะขายเนี่ยเหรอคะขายอะไรคะ
ขายพวกขายของขายขนม
ขายของค่ะแต่กู้หลาย
อ๋อ
จับแพะ
เจ้า
อ๋อหลายเจ้า
จับแพะเป็น
มีตัวที่ว่าเป็น
ค่ะ
ตัวกลาง
แต่ก็อยากให้รัฐบาลช่วยเรื่องนี้แก้ไขเรื่องนี้นอกระบบ
ที่ ทั้งหมด เขาก็ถวายว่ามัน
ใช่
อืม
ใช้รหัส
แล้วทราบข่าวได้ยังไงคะวันนี้ที่มา
ทราบข่าวจากโทรทัศน์
เมื่อคืนก็คือลองใส่ดูนะแต่ว่าไม่ได้
อืม โอเคคุณพี่อะไรคะ
ของผมเป็นสองห้าศูนย์แปด
คุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรคะคุณพี่
ชื่ออะไรชื่อนา
ชื่อชื่อเล่นเหรอ
อ่ะได้
ชื่อเอ๋
ชื่อเอนะคุณเอนะคะอืมอันนี้ล่ะคุณพี่อะไรคะเนี่ย
ชื่อส้มส้ม
จากคุณพี่ส้มคุณพี่อะไรคะ
นี่ ชื่อสี
คุณพี่สีนี่ล่ะคะ
ชื่อแอล
พี่เข้าใจไหม รายสมมติอย่างผมเนี่ย ผมรับราช